คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณวันนี้ 1,480 ล้าน ตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ เพราะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยมอบหมายสั่งการทางกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปหาทางแก้ไขปัญหาข้าวของมีราคาแพง พูดง่ายๆว่าปฐมบทของเรื่องมันก็คือราคาหมูนี่แหละครับ จากหมูก็ทำอ้างว่าไก่ก็แพงจากหมู เพราะว่าคนหนีหมูไปกินไก่ก็กลายเป็นไก่แพง แล้วก็ไข่ก็แพงตาม นะครับ ตัวโน้นตัวนี้ก็อ้างกันไปหมดอ้างหมูแล้วก็ไปขึ้นราคาในส่วนอื่น นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ รัฐบาลเองก็นิ่งนอนใจไม่ได้ เพราะว่า เสียงกระตุ้นจากชาวบ้านนั้นหนาหูจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าข้าวของแพงจริงๆ รัฐบาลนี้ก็คงจะไม่มีใครปฏิเสธนะว่าของไม่แพงคือแพงจริง นะครับ และถามว่าเราจะแก้ไขปัญหาของแพงได้อย่างไร นายกมอบหมายสั่งการส่วนงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปตรวจสอบไปดู นะครับ แล้วก็เสนอแนวทางแก้ไขปัญหามา และวันนี้ก็นำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี อนุมัติ เงินทั้งหมดทั้งสิ้น 1,480 ล้าน เพื่อไปจัดโครงการ แก้ปัญหาสินค้าราคาแพงเนี่ยไปจัดธงฟ้า ไปจัด ร้านค้านะครับ ขายสินค้าราคาถูกในห้างสรรพสินค้าสะดวกซื้อในห้างท้องถิ่น นะครับ มีรถโมบายเคลื่อนที่ไปขายเครื่องนี่แหละครับ อุปโภคบริโภคราคาถูกเนี่ยนะครับ ไปขายกับพี่น้องประชาชนทั้งพืชผักทั้งไก่ทั้งไข่ทั้งหมูแหละนะครับ ไปจัดสรรนะครับกัน นะครับ โดยจะมีการเปิดร้านสะดวกซื้อเนี่ยตามห้างบ้างห้างท้องถิ่นบ้างตลาดบ้างจำนวนทั้งสิ้น 3,000 จุด มีรถโมบายเคลื่อนที่ไปก็ไม่น้อยกว่า 50 คัน นะครับดำเนินการในระยะเวลา 90 วันก็คือ 3 เดือนนั่นเอง เพื่อจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้บรรเทาเบาบางความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเกี่ยวกับสินค้าราคาแพงนะครับ บอกว่า ขณะนี้ได้ทำการสำรวจตั้งแต่ต้นทางว่า ปัญหาอยู่ที่ไหน อย่างไร ปริมาณมีเพียงพอหรือไม่ เมื่อไม่เพียงพอก็ต้องไปจัดหา เช่นการแก้ไขปัญหาหมูแพงต้องนำเข้างดการส่งออก และต้องเร่งผลิตลูกหมูเข้าสู่ระบบ พร้อมกับเสริมผู้ประกอบการรายย่อย นะครับ วันนี้ต้องไปสำรวจอีกว่ามีหมูเก็บไว้ในสต็อกแช่แข็งไว้จำนวนเท่าใด เพราะเราระงับการส่งออกเพื่อให้ปริมาณเนื้อหมูเพียงพอบริโภคในประเทศ หมูตายก็ต้องหาหมูใหม่เข้ามาให้เพียงพอ ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือการแพร่ระบาดของโรคครั้งนี้ เป็นการแพร่ระบาดในบางจุด เป็นพื้นที่มันไม่ใช่ทั่วประเทศ ขอให้เข้าใจตรงกันนี้ด้วย นายกบอกว่าหมูตายไม่ถึง 20% แต่ทำไมหมูถึงขาด นั่นแสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการมีคนไปทำอะไรหรือเปล่า นี่ท่านตั้งเครื่องหมายคำถามว่า หมูตายไม่ถึง 20% แต่หมูมาขาด มีใครไปทำอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่า ทำให้สินค้าหลายชนิดมีความพยายามขึ้นราคาสินค้าตามมาโดยไม่มีเหตุผลที่สมควร เรื่องนี้ได้สั่งให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหากไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ขอให้ไปร้องเรียนผ่านสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค นะครับ นี่คือสิ่งที่นายกพูดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นถ้าแยกมิติการแก้ไขปัญหาราคา ข้าวของแพงในขณะนี้ก็คือเฉพาะหน้า 1,480 ล้าน กระทรวงพาณิชย์เอาไป เปิดร้านขายของสินค้าราคาถูกช่วยเหลือพี่น้องประชาชน 3,000 จุดทั่วประเทศมีรถโมบายเคลื่อนที่ นะครับไปดูแลพี่น้องประชาชนนี่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าในช่วงเวลา 90 วันตรงนี้ก่อน ในขณะเดียวกัน ก็ต้องมาดูว่าผลผลิตในประเทศโดยเฉพาะเรื่องหมูเนี่ยว่าทำไมมันถึงแพง หมูมันไม่ได้ตายทั้งประเทศมันตายในบางพื้นที่หายไปประมาณ 20% และทำไมหมูมันขาดตลาดถึงขนาดนี้ นายกตั้งข้อสังเกตถึงขนาดว่ามีใครไปทำอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่าจึงสั่งให้มีการตรวจสอบสต็อกครับ หมูอยู่ในฟาร์มหมูเป็นๆกำลังเลี้ยง หมูที่เชือดแล้วไปแช่แข็งผ่าซีกแช่แข็งเอาไว้อยู่ในสต็อกตรงไหนบ้าง ฟาร์มไหนห้างไหนร้านไหนจำนวนเท่าใด นะครับนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญที่สุดนะ แล้ววันนี้แนวทางที่ปฏิบัติแล้วสั่งแล้วก็คือห้ามส่งออกหมูไปต่างประเทศ นะครับห้ามส่งออกหมูไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นหมูก็จะขายกินบริโภคกันในประเทศส่วนหนึ่งก็จากคำสั่งการส่งออกส่วนที่สองจากที่เราบอกเราพบเชื้อ ASF เนี่ยมันก็ทำให้บางประเทศก็ไม่นำหมูของเราออกไปเหมือนกัน แล้วสองก็คือนายกพูดชัดนะ เรื่องของการนำเข้าหมู จากต่างประเทศเข้ามา นี่แหละครับคือถ้าทันทีที่นายกรัฐมนตรีประกาศว่าจะนำเข้าหมูเนี่ยนำเอาหมูเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ย สมมุติเราวันหนึ่งเนี่ยหรือเดือนหนึ่งเราบริโภคหมูสัก100 ตันสมมุตินะ แล้ววันนี้เนี่ยหมูมันหายไปจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับเหลือ80 ตันขาดไป20เนี่ย จะทำอย่างไร วันนี้ก็เริ่มต้นจากว่า ห้ามส่งออกก่อนห้ามส่งออกสมมติส่งไปสัก10 ตันก็เหลือ90ยังขาดอีก10นำเข้าแบบนี้ไหมนำเข้ามาสัก10 ตันไหมนี่ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นตุ๊กตา ถ้านำเข้าหมูมาจากต่างประเทศถ้าหมูมันขาดในประเทศของน้อยราคามันแพงปฏิเสธความจริงไม่ได้ แต่ว่าพอของมาก ของมันจะถูก เพราะอะไรครับขายหมูไม่หมดนี่มันก็ต้องลดราคา นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นท่านนายกส่งสัญญาณแบบนี้ว่าต้องนำเข้าหมูมาจากต่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นการช่วยลดราคาหมูในประเทศลงได้ อย่างทันท่วงทีเหมือนกันแต่แน่นอนครับ คนเลี้ยงหมูตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเขาที่หมูราคาแพง เขาก็คงไม่อยากให้เอาหมูเข้ามาจากต่างประเทศ ไม่จะว่าฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่ เขาก็คงไม่ต้องการให้หมูจากต่างประเทศเข้ามาเพราะอยากจะได้ขายโอกาสนี้ได้ราคา นะครับแต่ว่าคนเลี้ยงหมูมันไม่เท่าคนกินหมูเนี่ย คนเลี้ยงหมูสัก 4-5 แสนรายทั้งประเทศแต่คนกินหมูเนี่ยยกเว้นพี่น้องที่เขาไม่กินหมู นะครับที่เหลือเนี่ยกินหมูกันทั้งหมด กินมากกินน้อยก็กินหมูเพราะงั้นคนเดือดร้อนมากกว่าคนเลี้ยง เพราะงั้นช่วยคนเลี้ยงด้วยดูแลคนเลี้ยงนะครับให้เลี้ยงให้มีราคาที่เป็นธรรมในขณะเดียวกันก็ช่วยคนกินหมู ทีนี้จะช่วยยังไงล่ะหมูในตลาดในท้องตลาดในประเทศมันขาดก็ต้องเอาหมูเข้ามานะครับผมว่าถ้าทันทีที่นายกรัฐมนตรีว่าประกาศชัดหรือกระทรวงพาณิชย์ประกาศชัดว่าเราจะสั่งนำเข้าหมู ในเดือนนี้วันเดือนนี้อีก3วันอีก7วันจะนำเข้าหมูมาจากต่างประเทศมาเนี่ย สักสมมติสัก100 ตันอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าไอ้หมูแช่แข็งที่แช่คาตู้เอาไว้แล้วก็มาขาย ขึ้นราคาเนี่ย มันน่าจะต้องออกมาท้องตลาดนะครับ เพราะไม่งั้นหมูนอกมันจะเข้ามาแทนที่ เป็นการช่วยเหลือผู้บริโภคอยากเห็นเรื่องแบบนี้เหมือนกัน จริงๆผมเคยตั้งคำถามตั้งแต่ช่วงแรกๆกับท่านอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับว่าท่านวัฒนะเสือเอี่ยมบอกว่าถ้าหมูมันขาดมันหมูมันตายหมูมันหายไปอย่างเงี้ยนำเข้าได้ไหม ในครั้งแรกที่ท่านตอบก็คือว่าถ้านำเข้ามีปัญหาถามว่ามีปัญหากับใครอะครับก็แน่นอนกับผู้เลี้ยง นะครับ แต่ถามว่าแล้วผู้บริโภคมีปัญหาไหม ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ปัญหาผู้บริโภคมีผู้เลี้ยงหมูวันนี้อาจจะไม่มีปัญหาจากราคาหมูแต่มีปัญหาเรื่องหมูตายที่หมูเป็นโรคอันนี้รัฐก็ต้องดูแลช่วยเหลือเยียวยาชดเชยกันไป แต่ผู้กินหมูนะสิครับอันนี้ ต้องช่วยเขาเพราะขณะนี้หมูมันผ่านไปให้สินค้าอื่นข้างเคียง จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับหมูก็แล้วแต่แหละพากันปรับขึ้นราคาไปด้วย นี่คือสิ่งที่รัฐบาลนะครับต้องตัดสินใจทุ่มงบประมาณทั้งสิ้น 1,000 นะครับ 1,480 ล้านไปดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้ได้ภายในระยะเวลา 90 วันหรือ 3 เดือนจากนี้เป็นต้นไปครับคุณผู้ชมครับ